เอาล่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแปรงฟันกันนะ หลังอาหารน่ะอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะเด็กๆรู้ไหม
ทำไมต้องแปรงฟันตอนกลางวันคะมันไม่ใช่ตอนเช้าอะค่ะ
ถ้าเราไม่แปรงฟันน่ะคราบอาหารน่ะจะไปสะสมอยู่ตามซอกฟันทำให้เกิดคราบพลัค
จริงเหรอคะ ถ้างั้นเราไม่แปรงฟันเราก็จะผุเหรอ
ใช่ฟันเราจะผุ
อ๋อ แล้ววิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องเป็นยังไงคะ
วันนี้ครูมีผู้ช่วย แปรงสีฟัน จะมาแปรงฟันนะวิธีแปรงฟันเราจะ ฟันซี่บนเราจะปัดลงล่างเพื่อที่จะเอาคราบอาหารหรือเศษอาหารน่ะที่ติดตามซอกฟันน่ะให้มันลงมาข้างล่างก็ปัดขึ้นบนนะ ส่วนฟันข้างในเราก็จะแปรงนี้แปรงถูอย่างนี้เสร็จแล้วก็ปัดลงนี้ ปัดลงนี้ส่วนฟันข้างล่างก็ปัดขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย อย่าลืมแปรงลิ้นเพราะว่าแปรงลิ้นจะทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น
แบบนี้นะคะ
ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้
เอ้า โห
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณ52 บาทค่ะ ทำไมซื้อเยอะจังคะกินหมดไหมคะเนี่ย กินเสร็จแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะคะ
ทำไมต้องแปรงฟันเหรอคะ
ถ้าไม่แปรงฟันฟันนักเรียนจะผุเอานะคะ
มันเป็นตอนกลางวันมันไม่ผุหรอคะ
เอาจำที่ครูสแน็คสอนไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องจำถามจริงเหอะ แกไม่อยากแปรงฟันอ่ะ
แปรงเหอะจำที่ครูสแน็คบอกไม่ได้เหรอถ้าไม่แปรงฟันฟันจะผุ
ทำไมต้องแปรงคือมันเป็นตอนกลางวันมันไม่ใช่ตอนเช้า
เศษอาหารมันสะสมยังไงมันก็ผุ
ตอนกลางคืนก็แปรงอยู่ดีไปไม่แปรงหรอ
เอ้า
ปวดฟันอ่ะต้นข้าวน้ำหวานจะปวดฟันด้วยไหมเนี่ย
เพราะพวกเธอกินแต่ขนมหวานไงถึงได้ปวดฟัน จะได้แปรงฟันบ้างไหมเนี่ย
น้ำหวานปวดฟันไหมอ่ะ ไม่ปวดเลยเหรอ
ไม่ปวดเลย
ไม่ปวดอ่ะเออปวดอ่ะ
ก็เพราะไม่แปรงฟันฟันเลยผุ
ใช่หรอ เจ๊แต่ว่าตอนกลางคืนเราก็แปรงนะจริง
แต่ตอนกลางวันเธอกินของเยอะมากกว่าตอนเย็นอีก
ใช่หรองั้นอ่ะขอแปรงฟันด้วยได้ไหม
ได้
ขอบคุณครับ
โอเค แล้วเราก็จะแปรงฟัน
เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ใครเตรียมแปรงสีฟันมาบ้างเอ่ยไหนดูชูมือดิ
เอามาค่ะ
เอาล่ะรู้ไหมประโยชน์ของการแปรงฟันมันคืออะไร โอเค